ป๊าดดูเถอะ
ปะนี้
คนละสี
ก็คนละสีเลยน่ะดูตัวนี่น่ะโอ้ยดูตัว
บู
เผือก
บู
บู
ต้ารู้ไหมในชีวิตหน้านี่ เกิดมาในชีวิตเนี่ย
อ่า
อยากอยากขาว
อยากขาว
เพราะว่ามันไม่เคยขาวก็เขาสักทีนี่น่ะ
หนูก็ไม่ได้ขาวแต่เกิดเด้
แล้วหนูทำยังไง
รอรอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใช่
แล้วหนูทำยังไง
รอใช้ครีมหนู
ใช้สไลด์ถูนี่
ถ้าอย่างงั้น
ไม่ใช่หนูหนูใช้สกอตไบ
สกอตใบ
งั้นเดี๋ยวหนูแนะนำหน้าหน่อยนะ
นี่รอครีมหนูตอนนี้หนูกำลัง
เออ
test ครีมตัวเองอยู่
อ่าโอเคโอเคได้
รุ่นสกอตใบก็ยังเอาไม่ได้เลยนี่
อันนี้ถือว่าขาวขึ้นอยู่ใช่ไหม
ก็หน้าไม่ขอขาวถึงนี่ก็ได้ เอาจักน้อยหนึงก็ได้ก็ยังดีดีกว่านี่เนี่ยมันหาความขาวไม่เจอเลยเนี่ยเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอครีมหนู
พลิกไปตรงไหนก็มีแต่สีเหล่
เออ
กำลังกำลัง test ครีมอยู่
แลได้แลดีเนาะเอา
รอค่ะ อยากขาวนะคะ รอครีมค่ะ ครีมแบรนด์อีต้า
ชื่อเพราะกว่านี้ไม่มีเหรอ
เนี่ยอีตาอีตาผาขาว
อีต้าอีต้าพาขาวค่ะ รอครีมเลย
ได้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 โอเค
เป็นหัวเชื้อค่ะรอเลย
รอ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 มา
รอ
รอรอรอ
รอ
อ๋อไอแต่ก่อนเห็นเห็นเป็นอีแหล่คุ้มไตใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ อีแหล่บ้านบูด้วยนี่
นี่ฮันบัว
ตอนนี้จะเป็นไม่อีแหล่แล้วนะจ๊ะ
อืม
เอานี่ด้วยนะ เอานี่ให้หายไปด้วยนะ
ๆคิโพ
ขี้
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ขอขอคิดสูตรก่อน
เออเออได้ได้เดี๋ยวจะรอนะ เนี่ย เนี่ย จะรอ
จะไปคูดเอาแล้วเนี่ยจะไปคูดละ
เอาลาก ลากมันอะไรนะ ลากมันเทศ
ลากมะขาม
ลากปากกา
รอเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้เลย
หลากมะขามป้อมวะ
เออ
อ่า
รอรอลากมะขามป้อม
อยากขาว อยากขาว
มะเขือเทศ
ทักแชท
ต้องใช้ค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
นะทักแชท
มะขามเทศ
มะขามเทศ แล้วก็
มะขามเปรี้ยว
มะขาม
อืม
มะขามเปรี้ยวเนี่ย รอสมุนไพร
อืม
อืม
รอมาจนเฒ่าแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เฒ่าแล้ว
รอนะคะ
หัวงอกหมดแล้วยังไม่ได้กิน
อยากขาวนะคะ รอนะคะ หัวเชื้อของหนูจะออกแน่เร็วๆนี้นะคะ เป็นแบรนด์ YT ขออนุญาต support หนูด้วยนะคะ
อีต้า อีต้าผาขาวเลย
ต้องมาขาว
หัวเชียร์เป็นแบบไหนคุณคุณ
เกลียดคนคอยแฉลบเข้ามามาก.